พี่เปาครับการ์ดที่เคยแรงที่สุดในโลกอย่าง สามศูนย์เก้าศูนย์ ข้ามมา สอง gen มาเจอกับ RTX ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ผลลัพธ์เป็นยังไงและควรที่จะอัปเกรดไหม สามศูนย์เก้าศูนย์ ยังคงเล่นได้อยู่ในปัจจุบัน แต่ว่ามันก็หมดประกันบ้าง กินไฟเยอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่มี frame gen ด้วยนะ แต่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยก็มาเต็มหมดเลย กินไฟน้อยลงมี multi frame gen มี frame gen ปกติรองรับ ray tracing ต่างๆนะแต่ก็ วี แรม ก็แพ้ แต่ถ้าเราวัดกันที่พลังดิบมันยังคงแรงอยู่อย่างเกมแรกอย่าง Forza Horizon ห้าเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมกับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เฟรมโดยประมาณนะ Doom Dark Age เนี่ยต่างกัน สอง เฟรมครับหกสิบแปด เฟรมกับ หกสิบหก เฟรม แต่ว่าเป็น สามศูนย์เก้าศูนย์ ที่ชนะฮะ Stalker ทู ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ชนะครับ หกสิบหก เฟรมกับ หกสิบ เฟรมเป็นต้น Ghost of Tsushima เท่ากันเลย สามศูนย์เก้าศูนย์ ชนะ หนึ่ง เฟรมนะครับ เจ็ดสิบห้า เฟรมกับ เจ็ดสิบสี่ เฟรมตามลำดับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ชนะนิดหน่อยประมาณ ห้า เฟรม ก็คือประมาณ เจ็ดสิบสอง เฟรมกับ หกสิบเจ็ด เฟรม สรุปง่ายๆเนี่ยผมมองว่า ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ พลังดิบมันไม่แรง คือมันไม่ได้หนี สามศูนย์เก้าศูนย์ เลย แต่สิ่งที่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยได้เปรียบก็คือในเรื่องของ ดี แอล เอส Frame Generation Multi Frame Gen การกินไฟที่ต่ำกว่า ดังนั้นผมมองว่าถ้าคุณเล่นเกม เราต้องแบ่งเป็น สอง ฝ่ายนะ ถ้าใครที่ใช้ สามศูนย์เก้าศูนย์ อยู่ แล้วอยากอัปเกรดเป็น ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ถ้าเกมนั้นมันรองรับ frame gen รองรับ Multi Frame Gen ก็สุดท้ายอัพได้ แต่ถ้าเป็นเกมที่วัดพลังดิบ ยกตัวอย่างเช่น Red Dead Redemption ทู หรือ Forza Horizon ห้า เนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องอัพเพราะมันไม่ต่างประมาณนี้ครับจาก iHAVECPU ครับ